หลังจากที่เราทั้งโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่พวกเขาเองพยายามร่วมมือกันในการเข้าโจมตีปีศาจมารโลหิตไปแต่ทว่าในด้านความแข็งแกร่งของมันแล้วการโจมตีของพวกเขาไม่ได้เป็นผลกับมันเลยแม้แต่น้อยก็มีเพียงแค่การโจมตีของพระเอกคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำให้มันได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีได้แต่ก็ทำให้ตัวมันในตอนนี้ก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมากระเบิดพลังโดยความบ้าคลั่งเข้าใส่เหล่าทั้งโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ไปซึ่งในตอนนี้พวกเขาที่รับรู้ถึงการโจมตีนี้อยากจะสามารถรับมือได้แน่นอนในตอนนี้ทุกคนก็ต่างพากันรีบหนีเพื่อเอาชีวิตรอดกันก่อนนะครับแต่การโจมตีที่มันรุนแรงและก็รวดเร็วเหล่าทั้งโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ถึงแม้พวกเขานั้นจะสามารถหนีรอดได้แต่มันก็ยังมีสิทธิ์ในราชวงศ์ของพวกเขาที่ไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากไปถึงระดับกษัตริย์ขั้นกลางในตอนนี้ก็ถูกโจมตีและก็ถูกดูดซับพลังจากปีศาจมาโลหิตไปซึ่งการดูดซับพลังของมันก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเองและก็ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่ถูกการโจมตีไปก่อนหน้านี้อีกด้วยในตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวมันจะสามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งขึ้นมาได้ก็ตามแต่พระเอกก็ไม่ได้เป็นกังวลเลยแม้แต่น้อยตัวเขานั้นก็สัมผัสได้ถึงพลังของมันเป็นการฟื้นฟูเพียงแค่ชั่วขณะเท่านั้นถ้าเกิดว่าย้ำการโจมตีเข้าไปใส่มันเรื่อยๆรับรองมันจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้แน่นอนพระเอกในตอนนี้เปิดใช้รูปแบบอาวุธวิเศษของเขารวมถึงตาประทับระดับ7ในการเข้าโจมตีปีศาจตนนี้ไปแบบรัวถึงแม้ตัวมันเองพยายามป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้แต่การโจมตีของพระเอกที่โจมตีเข้ามาใส่แบบรัวตัวมันเองเลยไม่สามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้และก็ถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกันนะครับเปิดโอกาสให้เหล่าทั้งโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่พวกเขาร่วมมือกันอีกครั้งรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาที่มีพยายามเข้าโจมตีปีศาจมารโลหิตตนนี้ไปซึ่งตัวมันก็พยายามสุดขีดพยายามป้องกันการโจมตีนี้เอาไว้และก็พยายามใช้อาวุธวิเศษของมันอาวุธโค้งกระดูกหางเสือเพื่อทำการเข้าโจมตีกลุ่มพระเอกส่วนกลับไปแต่ตัวมันก็ยังไม่สามารถนำอาวุธกลับมาได้ในจังหวะนั้นเองมันก็มีแมวอ้วนในร่างจักรพรรดิแมวก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วมันได้ทำการดึงเอาอาวุธของปีศาจมารโลหิตเอาไว้เป็นอาวุธที่น่าสนใจดีนี่ข้าขอรับมันเอาไว้เลยละกันถึงแม้ว่าปีศาจมารโลหิตจะพยายามเข้าโจมตีปีศาจแมวอ้วนไปตัวมันเองในด้านความแข็งแกร่งไม่สามารถรับมือกับปีศาจจักรพรรดิแมวอ้วนได้เลยในด้านความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจแมวอ้วนในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าเกินกว่าปีศาจมารโลหิตตนนี้ไปแล้วนะครับมันที่พยายามขัดขืนก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้แต่จักรพรรดิแมวอ้วนก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับมันไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าตัวเจ้านายยอมรับในข้อเสนอข้าบอกที่อยู่ของแท่นบูชาปีศาจของเจ้าข้าก็จะยอมคืนสมบัตินี้ให้เจ้าเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งข้าที่จะช่วยเจ้าถ้าเกิดบอกที่อยู่และก็บอกความลับเกี่ยวกับแท่นบูชาปีศาจรับรองได้เลยว่าเหล่ามนุษย์พวกนี้ข้าจะเป็นคนจัดการให้กับเจ้าเองก็ทำให้เหล่าทั้งโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ รวมถึงพระเอกอีกหนึ่งคน ไม่คิดเลยว่าปีศาจแมวอ้วนตนนี้จะคิดทรยศหักหลังพวกเขาได้ แต่ทว่าปีศาจแมวอ้วนก็ได้บอกกับพระเอกไป มันเป็นเพียงแค่แผนเท่านั้น แผนหลอกล่อให้ปีศาจมารโลหิตตนนี้ ยอมบอกที่อยู่ของแท่นบูชาปีศาจเพราะถ้าเกิดว่าแท่นบูชาปีศาจนั้น มันรวบรวมพลังจนสำเร็จแล้ว มันจะสามารถเปิดประตูมิติดึงดูดเหล่าปีศาจร้ายจากนอกโลกเข้ามาโจมตีในโลกของพวกเราได้ ในตอนนั้นมันจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ต่อโลกมนุษย์แน่นอน แต่คิดเลยว่าปีศาจมารโลหิตตัวมันเองจะยอม ตัวมันก็ไม่ได้คิดที่จะบอกความลับทั้งหมดเกี่ยวกับทุกคนที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดว่าแผนฟื้นฟูแท่นบูชาปีศาจของมันได้พังลงไป โอกาสที่จะสามารถฟื้นคืนชีพเหล่าเทพปีศาจของพวกมัน มันก็ยากมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่ ในตอนนี้ก็ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีปีศาจแมวอ้วนและก็กลุ่มพระเอกไปนะครับ แต่ในด้านความแข็งแกร่งของมันแล้วก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรปีศาจแมวอ้วนได้ การโจมตีของมันถูกป้องกันได้ทุกรูปแบบ ในตอนนี้พระเอกที่เห็นโอกาสดีก็เลยบอกให้ทุกคนร่วมมือกัน ในการเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่ามันไป เหล่าทัพโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่รวมถึงพระเอกอีกคน พวกเขาเองร่วมมือกันในการเข้าโจมตีปีศาจมารโลหิตไปเพื่อทำการจัดการฆ่ามันทิ้งให้จงได้ แต่ปีศาจมารโลหิตตนนี้ ตัวมันเองก็ไม่ยอมเหมือนกันเพื่อดิ้นรนให้ถึงที่สุดหาโอกาสที่หนีรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดจบไปก่อนใน EP นี้ EP ที่ 363 นะครับ EP หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในวันอาทิตย์เลยแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ